องค์การบริหารส่วนตำบลขโมง ภายใต้การนำของนายอภิชาติ วิสิทธิวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขโมง นายกำจายประกอบทรัพย์ รองนายก นางปราณี รถฟุ้ง รองนายก นายพิบูลเพชรสน เลขานุการนายก นายเก๋า สุทธิพร ที่ปรึกษานายก และนายสมชาย สานนท์ที่ปรึกษานายก พร้อมด้วยพนักงานส่วนตำบล ได้กำหนดนโยบายในการบริหารจัดการตำบลขโมง ในวันอังคารที่ 9 เดือนกรกฎาคม พศ 2556 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลขโมง โดยมีจุดประสงค์มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาความต้องการและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในตำบลขโมง ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนในตำบลขโมงเป็นสำคัญ โดยมีจุดมุ่งหมาย 9 ประการประกอบด้วย 1. พัฒนาตำบลขโมงให้ก้าวไปสู่ชุมชนที่มีความอยู่ดีกินดี เศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีความเข้มแข็ง โดยเน้นจุดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาแหล่งเศรษฐกิจใหม่ที่ทุ่งจระเข้ตาก 2. ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ คนพิการ 3. ส่งเสริมบทบาทสตรี 4. สนับสนุนกลุ่มอาชีพ 5. บริการจัดการขยะ 6. ศูนย์ไอทีเพื่อการศึกษา 7. น้ำประปาคุณภาพ 8. ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง 9. สนับสนุนอุปกรณ์กีฬาสำหรับชุมชน ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2559 1. ด้านการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็งของประชาชน โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น ตำบลขโมง โครงการอบรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและความปลอดภัย ร่วมรณรงค์ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ร่วมเปิดศูนย์เรียนรู้ปรัชญาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยตำบลขโมง จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่พ่นหมอกควัน เพื่อป้องกันการเกิดยุงลายในพื้นที่ตำบลขโมง วัดและสถานที่ราชการในเขตพื้นที่ตำบลขโมง ลงพื้นที่ตรวจลูกน้ำยุงลาย หมู่ 4 บ้านบนเนิน ร่วมเดินรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออก จัดโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลขโมง โครงการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ 2. ด้านกีฬาและนันทนาการ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬาอำเภอท่าใหม่ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 8 เนินเต็งเกม จัดอบรมโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยกีฬาฟุตบอลให้กับเด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไป โครงการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยศิลปะมวยไทย จัดโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลขโมง โครงการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งสำหรับส่งเสริมให้ประชาชนในตำบลได้มีเครื่องออกกำลังกายที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน โครงการก่อสร้างลานกีฬาในพื้นที่หมู่ 5 3. ด้านการส่งเสริมพัฒนา การศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลขโมง ทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค เพื่อป้องกันโรคมือเท้าปาก ประชุมคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลขโมง กิจกรรมการเรียนรู้ และส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลขโมง โครงการจัดซื้อเครื่องเล่นพัฒนาการเด็ก บ้านบอลสำหรับส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลขโมง โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลขโมง ส่งครูเข้ารับการอบรม มาตรฐานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลตะกาดเงา โครงการเยี่ยมบ้านเด็ก เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สังเกตสภาพความเป็นอยู่ และสอบถามพัฒนาการเด็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลขโมง โครงการจัดงานประเพณีลอยกระทง โครงการจัดงานทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ โครงการจัดงานวันเด็ก โครงการจัดงานประเพณีสงกรานต์ โครงการถวายเทียน เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา ณ วัดขโมง และวัดเสม็ดโพสี สนับสนุนงบประมาณให้กับโรงเรียนเสม็ดโพสี และโรงเรียนวัดขโมง ในการดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน โรงเรียนละ 30,000 บาท โรงเรียนวัดขโมง โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนวัดเสม็ดโพสี โครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม 12 ประการต้านภัยยาเสพติด โครงการอาหารกลางวันสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และสนับสนุนอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน โรงเรียนสังกัดสพฐในเขตพื้นที่ โครงการอาหารเสริม นมสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนสังกัดสพฐในเขตพื้นที่ 4. ด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โครงการจัดเวทีประชาคมหมู่บ้านและอบต.เคลื่อนที่ เพื่อบริการประชาชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2559 หมู่ที่ 1-6 โครงการอบรม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตำบลขโมง 5. ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อบต.ขโมง ร่วมกับอบต.ใกล้เคียง ร่วมกันดับไฟบริเวณหมู่บ้านขโมงล่าง ลงพื้นที่เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วม โครงการขุดลอกหนองหลังอบต.ถึงท่าตามาก และร่องน้ำรอบที่สาธารณะเกาะขวาง ร่วมโครงการท้องถิ่นท้องที่ร่วมใจช่วยภัยแล้ง 6. ด้านการจัดสวัสดิการและสังคมสงเคราะห์ อำนวยความสะดวกและให้บริการมอบเบี้ยยังชีพคนชรา ผู้พิการ และผู้ติดเชื้อ ออกให้บริการด้านสังคมสงเคราะห์ มอบรถเข็นโยกให้แก่นายสุธีตันชัย ซึ่งเป็นผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหว เยี่ยมผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุกระดูกหักที่ขาทั้งสองข้าง ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ 7. ด้านการพัฒนาการเมืองการบริหาร ลงพื้นที่ตรวจสอบท่อระบายน้ำบริเวณวัดขโมง และดำเนินการเป่าล้างท่อเพื่อให้ทางน้ำไหลผ่านได้สะดวก โครงการวันพ่อ ปั่นเพื่อพ่อ ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เพื่อขับเคลื่อนสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคุณภาพ และศูนย์เด็กเล็กปลอดโรค ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลหลุมข้าว จังหวัดนครราชสีมา ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไข่ จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรมให้ความรู้บทบาทหน้าที่ของอบต.แก่นิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรี จัดอบรมโครงการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและเพื่อความปลอดภัย พร้อมจัดกิจกรรมปั่นเพื่อแม่ จัดกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ 7 รอบ 84 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม ณ วัดเสม็ดโพสี ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชัน 2559 ภายใต้แนวคิด กรรมสนองโกง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลขโมง จัดซื้อสัญญาณไฟกระพริบและกระจกโค้ง ติดตั้งบริเวณจุดทางแยก 8. ด้านการก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซม ถนนภายในหมู่บ้าน โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายเกาะขวางถึงมหาวิทยาลัยบูรพา หมู่ 6 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายสะพานยาว หมู่ที่ 2 ถึง 3 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายอนามัย ถึงมหาวิทยาลัยบูรพา หมู่ 1 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายชมประชาอุทิศ หมู่ 2 โครงการปรับปรุงทางเท้าสวนสุขภาพ หมู่ 5 ดำเนินการซ่อมแซมถนน และซ่อมบำรุงไฟฟ้ารอบตำบลขโมง โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายสะพานยาว หมู่ที่ 2 ถึง 3 เป็นโครงการต่อเนื่อง โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายหน้าศาลหมู่ 3 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายนาดง หมู่ 4 9. ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและเพื่ออุปโภค บริโภค ร่วมประชุมคณะทำงานลุ่มน้ำสาขาวังตโนด กับสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออก สำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 6 กรมทรัพยากรน้ำ อบรมให้ความรู้เรื่องระบบประปา ตรวจสอบแก้ไขและซ่อมบำรุงระบบประปาหมู่บ้าน โดยเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ จากกรมทรัพยากรน้ำมาร่วมตรวจสอบและแก้ไขปัญหาน้ำเป็นกรด ดำเนินการซ่อมระบบประปาและทำความสะอาดถังประปา เพื่อบริการประชาชนในพื้นที่หมู่ 2 หมู่ 5 หมู่ 6 10. ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมตามโครงการ รักน้ำ รักป่า รักษาแผ่นดิน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา ประชุมแก้ไขปัญหาน้ำเสียจากหอพักลงสู่คูข้างถนนสาธารณะ และขอให้เปิดประตูระบายน้ำปากคลองพึ่งลงสู่ฝั่งน้ำเค็ม ลงพื้นที่สำรวจป่าชายเลน ในเขตพื้นที่ตำบลขโมง ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2560 ระหว่างเดือนตุลาคม 2559 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2560 1. ด้านการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็งของประชาชน โครงการส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายในกลุ่มวัยทำงาน จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโขมง ร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลโขมง โครงการอบรมขับขี่ปลอดภัย วินัยจราจร 2. ด้านกีฬาและนันทนาการ โครงการพัฒนาและส่งเสริมการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล 3. ด้านการส่งเสริมพัฒนาการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โครงการตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ โครงการเยาวชนจิตอาสา ส่งเสริมพัฒนาการน้อง โครงการจัดงานประเพณีลอยกระทง และพิธีจุดเทียนในกระทง เพื่อถวายอาลัยในหลวงรัชกาลที่ 9 4. ด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ ประจำองค์การบริหารส่วนตำบลโขมง ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโขมง สมัยสามัญ สมัยที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2560 ประชุมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5. ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตั้งจุดพักรถเพื่อระวังอันตรายในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ 6. ด้านการจัดสวัสดิการและสังคมสงเคราะห์ โครงการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ติดบ้าน ติดเตียง พร้อมนำทีมแพทย์แผนไทย ให้บริการนวดประคบสมุนไพร เพื่อคลายเส้น ผ่อนคลายให้กับผู้สูงอายุติดบ้าน ติดเตียง เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี พร้อมคณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลขโมง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุ ในพื้นที่ตำบลขโมง หมู่ 1 บ้านขโมง และหมู่ 3 บ้านพงเพลว และได้รับมอบเงินช่วยเหลือและของยังชีพ 7. ด้านการพัฒนาการเมือง การบริหาร ตกแต่งสถานที่เพื่อถวายอาลัย และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล สัตตมวาร สวรรคตครบ 7 วัน ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ใส่บาตรพระ 1,200 รูป ข้าวสารอาหารแห้ง ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลขโมง เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 ณ วัดเสม็ดโพสี โครงการอบรมสาธิตการย้อมผ้าสีดำ และการทำโบริบบิ้นสีดำ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของประชาชน สอบและปักเขตที่สาธารณประโยชน์ เนินสัสดี หมู่ 3 เตรียมพื้นที่สำหรับจัดทำโครงการศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง 8. ด้านการก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซม ถนนภายในหมู่บ้าน ซ่อมแซมถนนที่ชำรุด ภายในตำบลขโมง ซึ่งได้รับการสนับสนุนแอสฟัลติก จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่สำรวจโครงสร้างพื้นฐาน ล้างและทำความสะอาดลู่วิ่งสวนสุขภาพตำบลขโมง แผนงานซ่อมบำรุง ถนนและพัฒนาแหล่งน้ำ โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี 9. ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและเพื่ออุปโภค บริโภค ซ่อมแซมระบบประปา เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างทั่วถึง 10. ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการเยาวชนรักสิ่งแวดล้อม โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องขยะ การคัดแยกขยะ และการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ 11. ด้านสาธารณสุข ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสุนัขและแมว ที่ไม่มีเจ้าของในวัดเสม็ดโพสี โรงเรียนวัดเสม็ดโพสี วัดขโมง โรงเรียนวัดขโมง และมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรี และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนตำบลขโมง ในปีงบประมาณ 2559 ถึง 2560 ภายใต้การนำของนายอภิชาติ วิสิทธิวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขโมง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงาน และลูกจ้าง ตามนโยบายที่คณะผู้บริหารได้กำหนดไว้ เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาตำบลขโมง ให้เป็นแหล่งเศรษฐกิจ แหล่งเรียนรู้ และความเป็นอยู่ที่ทันสมัย เพื่ออนาคตที่ดีของลูกหลานรุ่นต่อไป